พอมี 5G แล้วเนี่ยเราต้องทำทุกเสี้ยววินาทีให้มีประสิทธิภาพสูงสุด พอมันมี 5G แล้วเนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างมัน flexible มากขึ้น รวดเร็วมากขึ้นนะครับ การทำธุรกิจต่างๆเนี่ยต้นทุนอาจจะลดลงนะครับ แล้วทุกอย่างก็รวดเร็วมากขึ้น พอมันเกิดภาพรวมขนาดนี้ก็จะเกิดในมุมของการกระจายรายได้ไปถึงทั่วประเทศ จะทำให้วงการสุขภาพและความงามเนี่ยเป็น right information from the right source ให้ข้อมูลที่ถูกต้องจากหน่วยงานที่ถูกต้องได้ การโทรมาของลูกค้าเนี่ยทุกวันนี้โทรมาวันละ 7,000 ถึง 10,000 สายทำให้เราเกิดการแหลกของข้อมูล พอ 5G เข้ามาเราสามารถ put everything in the air ได้ ก็คือทำให้ทุกอย่างเนี่ย on cloud ในยุคใหม่นี้ 5G เป็นคำตอบที่วันนี้รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้ใช้ครับผม
ทรูขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมผลักดันทุกๆ ภาคส่วนสร้างปรากฏการณ์อัจฉริยะขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจประเทศไทยสู่ความยั่งยืน